ผมเล่นกามีแต่เพื่อนทักมาลงบอส คือบอสมีแต่คนลง เอากาลง ใบต้องลง ATK Def ใช่ไหมอะไม่ค่อยมั่นใจ ไม่รู้เหมือนกันโน่อันนี้เพิ่งเคยเล่นเป็นไงนะใบเนี่ย เอาจริงๆน่าจะลงไอ้นี่ปะ
ปล่อยงานเอกสารให้ฉันเอง
ลง เป้า <laughs> ลงไอ้นี่แหละ ATK กับวิทนี่แหละ มีเลือดเยอะๆดีกว่า เพราะว่าป้องกันก็เดี๋ยวได้จากชุดได้จากอะไรอยู่แล้ว โอ้โห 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 ย่างกายแต่ละย่าง ไปนี่ก่อน โอ้โห เหาะ เหมือนเหาะได้
ตีไป
เร็วๆ มาช่วยกันเตะ อย่าอู้ดิไอชานม ไอชาดำ
ไม่ชอบเลยชะดำ
<coughs> คนเล่นน้อยครับ เมนใบไม่ค่อยมาก ส่วนมากมันไม่ค่อยได้ประโยชน์จากทีมเท่าไหร่ไง เอ้ย ไม่ใช่ มันไม่ค่อยหาเงิน ได้เยอะไง คนก็เลยไม่ค่อยเล่น
มันได้แค่ตัวชนให้เขาอ่ะ
ส่วนมากไปเล่นพ่อค้ากันหมด ใส่พ่อค้า ตุ่น กระต่าย
เราจะไปเล่นเซิร์ฟ GH กันนะครับ รอมาเปิด Open ฉลาก
ฟาด เอ้ย อย่ามาแย่งกันฟาดดิท่อ
เนี่ยแย่งฟาดเนี่ยเตือนก่อน
<laughs> เท่ดีว่ะ เอ้ย ทำไมเวลอัพก่อนอ่ะ เท่ากันนี่ว่ะ
ไป
แล้วก็เท่ากันนี่ว่ะ
ไปเรื่อยๆถ้าเซิร์ฟมันไม่หลุดแต่ EP มันเท่ากันอยู่แล้วแหละ
เพราะฉะนั้นถ้าหลุดแล้วออกเลยนะ ใบวอหลังๆ PVP สนุกครับ ต้องใบวอเหรอ ใบกาเล่นได้ไหม PVP เห็นคนก็เล่นใบกาเนี่ยนะ เปิดเขาวิ่งใส่
ใช่ พวกตัวปอๆต้องตายอยู่แล้ว หน้ากระต่ายกูยังแพ้ใบกาเลย
ถ้าไปจับเข้าคู่กับลิงนะ โอ้โห เรียบร้อยเลย เปิดเขาให้ลิงล็อกวิ่งใส่จบ
ต้องกระทืบก่อนให้ล้ม ทำ KO ก่อน
ตามมาจากกลุ่ม ผมไปหาแมวตีหลัง ATK กับเทล อันไหนแรงกว่ากันได้ยัง ไงครับ อันนี้ แมวเหรอแมวกับไอ้นี่ใช่ไหมแมวสาย ตีหลัง ATK กับเทล แมวตีหลัง ATK กับเทล
แต่
อันไหนแรงกว่ากัน
ถ้าเป็นส
แมวตีหลังอะแมวตีหลังอะ
ATK
ATK กับเทลอะไรแรงกว่ากันหมี
เอาจันเน้นอะไรเน้น skill ก็เอเอ เทลเยอะดีกว่าถ้าจะตีสายตีล้วนๆก็ ATK
ใช่ งงง
ไม่ใช้ skill นะ ATK คือสายตี
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ถ้าเป็นเทลคือสาย skill
นั่นแหละ
ไอ้พวก ของแอดจะมีพวก
โอ้ย ตีไม่โดน
สาย skill จะมีนั่นอะไรวะสามเหลี่ยมอ่ะถ้าอยากแรงนะ
แต่แมวใส่แอดดูรู้สึกเหมือนจะโดน drop หรือมัน bug ค่า damage อะไรไม่รู้อะ ulti เบาเบา
ใช่ เมื่อวานลงไปไอ้ลงเต่าขนาดโยกตั้งเยอะนะ ได้แค่ 50
ใบต้องทำนานไดเดมา ขอพิมพ์แบบ นิ้วเบียดต้องค่อยๆอ่านอ๋อ ไม่คือเข้าใจที่เขาต้องการจะสื่อเขา คำถามที่เขาต้องการจะถามคือ ระหว่าง ATK กับเทลอะแมวตีหลังอะ อะไรตีแรงกว่ากัน ประมาณนั้นแหละ
เข้าใจคืออยากรู้ว่าจะเป็นเอาสายตีใช่ไหม
ปลาเต่าเหมือนกับตดใส่เออมันเบามากเลยนะ
เห็นไอ ulti สามเหลี่ยมไหมล่ะ ulti สามเหลี่ยมยังเบาเลยขึ้นทีละ50 50เอง
อืม
มีแต่ดอกสุดท้ายมั้งที่ขึ้น500อ่ะ
ใช่
ขนาดใส่แกมยังดีกว่าเลยคาสิโน
แมวไปเล่นแมวเกมก่อนดีกว่าถ้าเล่นจริงๆลบตัวไหนไปอะลบหมาป่าไป <laughs> เอาลิงเก็บไว้ ลิงเวล 95แล้ว
skill เพราะ skill หมามันยัง bug เยอะอยู่
skill หมามัน bug อะผมเอามา PVP เมื่อวานอะ damage ม่วงนี่คือ bug ทุก skill เลยนะ
ใช่ มันใส่แอร์ก็เป็นมาเป็นเหมือนกันมั้งที่ ulti เบาเบา
แต่เล่นอัพรักแหละดีสุดและแมวแกรมศาสตร์เต่าที่ 700-800
อืม